สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bonus Life โบนัสแห่งวัย รายการที่นำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพที่ดีที่คุณไม่ควรพลาดนะคะ นำเสนอทุกวันจันทร์อังคารพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทาง True Vision แปดสิบ นะคะ Rama Channel ค่ะ ดิฉันอรุณโรจน์เลี่ยมทองค่ะ
และดิฉันปาริชาติรักมากค่ะ
ค่ะ วันนี้เรื่องราวหลากหลายอัดแน่นในรายการของเราค่ะน้อยขา
ใช่แล้วค่ะ
ในช่วงของ Bonus Talk ช่วงแรก
ค่ะ
เอางี้น้อยชอบดูตลกไหม
โอ้ชอบมากเลย บางครั้งก็แอบจำมุกมาเล่นเองอย่างเงี้ยค่ะพี่นิดอืม
อืม อืม แล้วก็เอ่อมีตลกในดวงใจไหม
โอ้โห นี่เลยค่ะน้อยทันสมัยตั้งแต่ล้อต๊อกชูสีเลยค่ะ
อ่าโอ้โห
ยอดนิยมสมัยนั้นมาก
อันนั้นอันอมตะตลอดกาล
ไล่ขึ้นมาเรื่อยเลยค่ะ เดนเดอเทพ จนแบบว่าหม่ำจกมกอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ
ดูหมด อืมอืม รู้จักตลกที่ชื่อพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนาไหม
น้องใหม่เหรอคะ
ใหม่มาก
จริงเหรอคะ
<laughs> วันนี้จะมาเป็นแขกรับเชิญในช่วง Bonus Talk รับรองเลยว่าคนคนนี้เนี่ยมีอะไรดีเยอะ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยนะคะ
อืม
เป็นคนที่รักแม่มาก
อืม
ต้องตามไปชมในช่วง Bonus Talk ค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ช่วง Bonus Talk
และแขกรับเชิญในช่วง Bonus Talk ในวันนี้นะคะ ท่านเป็นศิลปินตลกที่คล่ำวอดในวงการมานานมากแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนทุกเพศทุกวัย เป็นศิลปินตลกที่เรียกได้ว่ามีคุณสมบัติพิเศษ ลักษณะเด่นก็คือว่าเล่นคำได้เก่งเหลือเกินค่ะ หลายๆคนต้องรู้จักเป็นอย่างดีค่ะน้อย
ใช่แล้วค่ะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับเขา เรามาชมประวัติ วี ที อาร์ กันก่อนค่ะ
เอชาเอชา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 หน่อยแม่
จะขายของอย่ามาชวนคุย ถ้าอยากจะคุยไปคุยไกลๆไป
ใจเย็นๆนะ มีอะไรขายมั่งแนะนำที
ก็มีไอ้โน่นมีไอ้นี่มีไอ้นั่นขาย
งั้นเอาไอ้โน่นหนึ่งที่เอาไอ้นี่หนึ่งจาน
และเอาไอ้นั่นใส่ถุงไป โอ้ย เนี่ย
ไม่ใช่แค่ความประทับใจในรูปแบบการแสดงตลกรุ่นใหญ่ชั้นครู ผู้นี้เป็นผู้สร้างสรรค์นำเสนอเพื่อความบันเทิง สมควรแก่การยกย่องในฐานะผู้ที่ไม่เคยหยุดเดินตามความฝัน แม้ในวัย ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งผลักดันให้ชื่อนายโย่งเชิญยิ้มเป็นหนึ่งในตลกแถวหน้าของเมืองไทย ที่หยิบยกเอาศิลปะวัฒนธรรมไทยพื้นบ้าน มานำเสนอผสมผสานเป็นเรื่องราว ที่สามารถเรียกเสียงหัวเราะ คือผู้ที่มีความสุข และพร้อมแบ่งปันเรื่องราวชีวิต คุณพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนา หรือนายโย่งเชิญยิ้ม แขกสนทนาในวันนี้ครับ
จากที่ได้ชม วี ที อาร์ ไปสักครู่นี้คงต้องยอมรับกันนะคะว่าศิลปินตลกท่านนี้เนี่ยอยู่ในหัวใจของคนไทยมานานแสนนาน แล้วก็คงจะอยู่ตลอดไปด้วยนะคะ จุดเด่นอีกอันนึงก็คือว่าท่านนำเอาศิลปะพื้นบ้านเนี่ยมานำเสนอ เอ่อผ่านงานแสดงของท่านเอง ทั้งทอล์กโชว์ทั้งการแสดงบนเวที ทั้งรายการโทรทัศน์ต่างๆ และนี่แหละค่ะเป็นจุดสำคัญที่จะเชื่อมต่อศิลปะวัฒนธรรมยุคเก่ากับคนรุ่นใหม่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่นิด ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของรอยยิ้มเสียงหัวเราะเนี่ยนะคะ เรามาพูดคุยดีไหมคะว่ามีอะไรที่โดดเด่นกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับนายโย่งเชิญยิ้มค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
นายโย่งสวัสดีค
ะ
สวัสดีครับ สวัส่ดีครับ
ะ
ขออนุญาตเรียกน้าตามเด็กๆนะคะ
โอ้ย นาเขาเรียก บางทีก็เรียกตาโยง
ตา
อ
ตาโยง
โย่งค่ะ
ืม
นายโยงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เห็นนายโย่งใน
แล้ว
เอ่อรายการทีวีในสื่อมายาวนาน ร่วมๆจะ สามสิบไหม
ก็มาเล่นตลกตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าสาม
เดือนกรกฎาคมประมาณนั้น
ค่ะ
ก็ยี่สิบยี่สิบ
ครับผมแต่ว่า
สามสิบหก
กว่า
กว่า
ปี
จะได้ออกทีวีก็น่าจะพศสามสิบกว่าแล้วมั้ง
ก็ต้องรอให้รอก่อน ต้องรอให้รอก่อนถึงจะได้
อืม
ไม่กว่าจะได้ออกทีวีไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะกว่าเขาจะ
ออก ใช่
เห็นกว่าเขาเราจะมาในกลุ่มที่พอจะออกโทรทัศน์ได้ก็เขาเนี่ยมันก็นานอยู่เหมือนกัน
กว่าจะไต่เต้าเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ใช่
เริ่มเริ่มจากไหนอะคะนายโย่งที่ว่าต้องไต่ไต่เต้าค่ะ
วงการเนี่ยค่อยๆมาค่อยๆมาครับ
อ่า มันมา
ค่ะ
มันเข้ามาด้วยอะไรคะ ด้วยด้วย
ด้วยใจรัก
ใจใจรัก
อืม
ใจรักตอนเด็กๆเนี่ยเวลาทำอะไรให้ใครยิ้มหรือใครหัวเราะเนี่ย
มีความสุข
ดูเขามีความสุข
เออ
และเราก็มีความสุขเอ้ยนี่เราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือความสุข
อื
อ๋อ
ม
เราหาได้ด้วยการทำให้คนมีความสุข
แสดงว่าเป็นคนตลกมาตั้งแต่เด็กๆ
อืม
อยู่โรงเรียนก็
มัน ชอบทำอะไรที่มันให้เพื่อนสนุกสนานแต่ทำอะไรบ้างเนี่ยจำไม่ได้ <laughs> แล้วก็จนกระทั่งมาอยู่โรงเรียนชั้นป ห้า
อ่า
อืม
อ่าผมป สี่ป ห้า ป สี่เนี่ยผมความรู้แน่นมากเพราะว่าเรียนสองปี
อืม
อ๋อ
สอบตก
แถวบ้านเรียกตก <laughs> ค่ะ
มัวแต่เล่นตลกด้วยเพื่อน
เพราะว่า จะเคยมันแน่นขึ้น
มัวแต่เล่น
มัวจะเล่น
อืม
กิจกรรม
เด็กกันนะก็ยังว่าพอโรงเรียนชั้นป ห้า เนี่ยก็หัดเพลงฉ่อยแล้ว
อ๋อ
ครับ
อืม
แปลว่าเป็นคนเมืองกรุงเลย
เพลงฉ่อย บัดนอก
รู้จักฉ่อย ค่ะ
คนต่างจังหวัดพิษณุโลกครับ
จังหวัดไหนคะ อ่า พิษณุโลกนะคะ
แต่คนพิษณุโลกเขาจะไม่เรียกพิษณุโลกเขาจะเรียกพิโลก
ค่ะ พิษโลก
พิโลก
คนที่ไหนคนพิโลกนะ
อืม
ก็หัดเพลงฉ่อยกับป้านกหวีด
สวัสดีนะพี่น้อง ยายเอาของมาขาย เอ้ย ขายให้เฉพาะคนที่ซื้อ คนไหนไม่ซื้อยายไม่ยอมขาย ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาก็อย่าได้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
แล้วก็สนใจมากกว่าการเรียนค่ะถ้าอย่างนี้
เออเรียนไม่ค่อยสนใจตอนนั้นนะ
เพราะเรียนซ้ำเนาะสองปี
ซ้ำใช่ใช่เรียนไม่ค่อยสนใจแต่ชอบอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ชอบอย่างเงี้ยแต่ว่าพอหัดแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครหาตอนนั้นณตอนนั้นเนี่ยศิลปะพื้นบ้านประเภทเนี้ยผมว่ามันถึง ขาลงไป
นั่นนั่นหมายถึงว่าพอพอเรียนไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปร้องที่ไหน
มีบ้างเป็นไม่กี่เที่ยวผมว่าไม่ถึงสิบที่ ไม่ถึงสิบงานนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับแค่นั้นเอง
แต่ก็ยังจำได้จำ
แต่จำได้เพราะว่าเราขึ้นต้น ฝรั่งกินฝรั่งไปด้วยร้องเพลงฉ่อยด้วยเต้นขึ้นต้นม่วงร้องเพลงฉ่อยด้วยอะไรกว่าจะร้องได้เข้าทำนองกว่าจะร้องได้สำเนียงของเขาเนี่ยก็มันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับในในในตอนนั้น
ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็มาถึงตอนนี้ก็ยังยากอยู่
โอ้โหค่ะ
แล้วก็นำเอาฉ่อยเนี่ยเข้ามาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง
มาลิเก
เอาเป็นลิเกก่อน
จบปเจ็ด
อืม อืม
จบโรงเรียนชั้นปเจ็ดก็เลยไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าครูเขาบอกว่าจบแล้ว
ค่ะ จบละถือว่าจบละ
ไม่ใช่จบเฮนะ
จบปเจ็ด
เออจบปเจ็ด
ด้วยครอบครัวที่ไม่ค่อยมีตังค์
ค่ะ
อ่าค่ะ
นะอย่างว่าแหละ
อืม
ก็เลยไปช่วยแม่ทำไร่อย่างเงี้ยแล้วก็มา
ค่ะ
มีทำไร่ทำนา
ค่ะ
มีคนเขาหัดลิเกกันก็ไปหัดกับเขากับครูหอมหัวเล็กเขาชื่อครูติ่งก็เลยมาเป็นลิเกอีก
อืม ค่ะ
อืม
มาได้เป็นลิเกจนกระทั่งออกล่อนเล่หากินทางลิเกซึ่งเป็นงานที่เราชอบเนี่ยเพลงฉ่อยก็ติดมากับลิเกด้วยในขณะที่เล่นลิเกก็ใช้เพลงฉ่อยเนี่ยสอดแทรก
อ๋อ อืม
อ๋อ
อืม
แล้วเข้ามาวงการตลกได้ไงคะ
อืม
ด้วยความฝันผมเนี่ยฝันทีละขั้นไปทีละตอน
อ๋อ
ฝันอยากเป็นเพลงฉ่อยฝันอยากเป็นลิเกก็มาทีละตอน
ค่ะ
ฝันอยากเป็นตลกเนี่ยเห็นตลกเขาเล่นหน้าเวทีลูก
อ๋อ
ค่ะ
ทุ่งเนี่ยเฮ้ยก็อยากเป็นดูตลกเนี่ยมันมันมีเสน่ห์นะ
อืม
เราอยากแสดงในรูปแบบแบบแบบนี้บ้างก็เริ่มหลงเสน่ห์แต่ก็มันไม่มีทางไปยกมือไหว้เวลาลิเกโหมโรงสาธุการก็ยกมือไหว้พ่อแก่บอกขอให้ลูกได้ไปเล่นตลกเถอะจนกระทั่งมาเจอคุณสมหมายเจริญสุข
อ่า ค่ะ
คุณสมหมายเจริญสุขเนี่ยเขาเป็นลิเกจากกรุงเทพแล้วเขาไปเล่นกับศักดิ์นรินทร์ดาวร้ายศักดิ์นรินทร์ดาวร้ายเนี่ยเขาเป็นลิเกดังทางภาคเหนือ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็เราก็เป็นตัวโจ๊กให้เขา
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ได้เปิดใจคุยกันเพราะว่าผมอยากเล่นตลกเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเขารู้จักกับ
อ๋อ
หลายหลายท่านที่เป็นตลกนะครับเขาก็พามา
ค่ะ
ให้เขาพามาวันที่แปดกรกฎาคมพศสองพันห้า
อืม จำได้เลย
อืมจำได้อีกนะ
ร้อย ยี่สิบเก้าเพราะอะไรที่ก้าวไปสู่ฝันครั้ง ครั้งสำคัญเนี่ยเราจะจำได้
การเปลี่ยนแปลงชีวิต
อ๋
ครับผม
อืม
อ
ก็นั่งรถไฟมาลงที่หัวลำโพง
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็ไปพาไปสมัครอยู่หลายคณะไปคณะเทพโพงามเขาก็เต็มกันอยู่
อา
คณะเพชรดาราฉายเขาก็เต็มกันอยู่จนกระทั่งมาอยู่กับคณะน่ารักอันนี้เข้ามาเล่นตลกอะ
อื
อืม
ม
ดีใจมาก
ค่ะ
อืม
แค่นั้นถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
สำหรับตัวเอง
สำหรับความตั้งใจ
ได้เข้าคณะตลก
อืม
ว่า
ครั้งนั้นเมื่อเข้ามาเสร็จก็โอ้โหดีใจมากแล้วก็ได้ทำงานอย่างที่ตั้งใจไหมคะ
ครับ
ได้เล่นตลกได้
เล่นตลก
ค่ะ
อืม
ฮะเล่นตลก
แล้วก็แล้วก็พอเล่นไปแล้วได้เสียงตอบรับเสียงปรบมือรอยยิ้มกลับมารู้สึกยังไงมันแบบ
มันผิดคาดได้เล่นที่อาหารสวนอาหารครัวไทยจำได้ตอนนี้เป็นสวนอาหารกระท้อนตรงที่ทางลงที่จะไปบางนาไปบางนาตราดตรงนั้น
อ๋อ บางนาใช่ค่ะใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะคะ
อืม
เมื่อก่อนครัวไทย เป็นเป็นครัวไทย
อืม ค่ะ
เล่นโขนทำลายพิธี
อ
เขาก็จะมี
ื ม
ตัวทศกัณฐ์มีนางมณโฑ
ค่ะ
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
ฮะเป็นนางมณโฑมันผิดกับที่เราคิดไว้ว่ามันน่าจะเล่นได้นะคนไม่ได้ตั้งใจดูเราแบบตอนเล่นลิเกตอนเล่นลิเกเนี่ยตัวโกงเอ่อตัวตัวโกง
อ๋อ อืม
อืม
ออกไปว่าจะไอไปหาลูกชายชื่อไอ้กระล่อนไอ้เนี่ยมันอยู่มันไม่เอาเรื่องเอาราวมันอยู่วัดคนรู้เราเป็นโจ๊กคนรอละพอเราออกไปคนก็เริ่มขำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นของเรา
อ่า อืม ค่ะ
นอกนั้นเราไปเล่นเราเองแต่ว่ามาสวนอาหารปุ๊บเนี่ยเขานั่งกินข้าวกันนั่งคุยเด็ก
ส่วนอาหาร ใช่ ก้มหน้าก้มตากัน
เปียแชร์กันมั่งคุยกันนักร้อง
ก็
เออเออเออ
มั่ง เฮ้ย
อืม
ทำไมมีคนดูเราเลยอ่ะมันมัน
อืมอืม
อืม
แล้ววิธีการเล่นก็ต้องมานับใหม่เลยลิเกนี่เราเป็นตัวโจ๊กอยู่คนเดียวนอกนั้นตัวโกงตัวเจ้าแต่ทีนี้
อื ม
ทุกคนเป็นตลกหมด
เด่นหมดเท่ากันหมด
อ่า ตอนนี้ใช่
พร้อมที่จะเล่นตลกหมดพร้อมที่จะเรียกเสียงฮาหมดทำไงทีนี้
ค่ะ ค่ะ อ่
ค่ะ
ครับผมก็ต้องต้องปรับตัว
าอันนั้นก็เป็นเทคนิคส่วนตัว
อืมแล้วก็สุดท้ายมาค้นพบว่าเราเหมาะกับตลกแบบไหนอะคะนายโยง
ฮะครับ เหมาะกับตลกแบบไหนตอนตอนนั้นส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเล่นเป็นเรื่องมอมหน้าหมด
อ่า
ใส่แป้งโปะอะไร
โปะหน้าเป็นผู้หญิงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อมน้ำพ่นน้ำใส่กันอย่างนี้ไหมคะนายโยงอ๋อค่ะ
อะไรประมาณประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้น
อ๋อ
ฮะ
มาเล่นตลกมาจนถึงวันนี้เนี่ยถามนายโย่งว่าอะไรคือคุณสมบัติของตลกที่จะสามารถยืนได้อย่างยาวนาน
อืม
ลุกขึ้นยืนก็ยากอยู่แล้ว
อืม
ยากมากการลุกขึ้นยืนเปรียบเทียบว่าจะขึ้นขึ้นมาเป็นตลกยากมากแล้วการการที่จะทรงตัวให้อยู่ยิ่งยากก็ไปอีก
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่มาได้ทุกวันก็ผมมีพระดี
อืม
พระเหรอคะ
ครับพระของผมก็คือไม่ใช่พระนะฮะพระพยายาม
อ๋อ
ความพยายามนี่แหละ
ค่ะ
เราไม่เคยเป็นมาก่อนเราในท้องพ่อท้องแม่เรา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยเป็นมาตั้งแต่เด็กเราก็ต้องมาฝึกเอาเรามาค้นเอาเรามาหาเอา
อื ม
เรามาซักมาซ้อมเรามาคิดเอา
อืม
พรแสวง
อืม
ถูกต้องพรแสวง
อื
อ่า
ครับ
ม
ฮะฮะ
ผมจะรอแต่พรสวรรค์อย่างเดียวนะมันไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะแต่แต่
ต้องไขว่คว้าหาพรแสวง
แต่การที่อยู่ในในแวดวงตลกก็น้อยค่ะที่ที่ผ่านมาแล้วจะเคยเห็นว่าเอ่อเคยรุ่ง
ค่ะ
แล้วก็ร่วง
อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามมารุ่งใหม่บางคนก็สำเร็จบางคนก็ไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
ไอ้ตรงไอ้ตรงร่วงเนี่ยมันมีสาเหตุมากมายในทางที่ร่วงเช่น
ร่วง
อ่าใช่
ได้เงินเยอะได้เงินเร็ว
ร่วง ผมว่ามันมัน
เก็บไม่เป็น
อ่ะตรงตรงนั้นมีส่วนด้วย
ใช่ไหมฮะ
เออ
ตรงนั้นมีส่วนด้วยผมว่าการมันเหมือนการเดินเนี่ยเดินไปพร้อมๆกับเขาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราหยุดเนี่ยเราเริ่มมันก็ต้องเดินไม่ทันเขาแน่นอน
เหมือนถอยหลัง
ใช่เขาก็ล่วงหน้าเราละ
และ แล้วก็เหมือนทีวีถ่าย กีฬาวิ่งแข่งกันเงี้ย
ฮะ
ค่ะ
กลุ่มหลังเขาไม่ถ่ายแล้ว
อ่า
เขาก็ถ่ายเฉพาะกลุ่มหน้า
อ่า
อื ม
ถ้าเราไม่เดินไปพร้อมๆกลุ่มหน้าเขาเนี่ยมันก็จะหลุดกล้องละ
ถูกถูก ค่ะ
อืม
หรือว่าเหมือนปลาเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในน้ำเนี่ย ถ้ามันอยู่เฉยๆเราไม่เห็นมันนะ
ค่ะ
เออ
ไม่เห็นนะเหมือนปลา
ค่ะ
มันต้องมันต้อง
ช่อนอยู่ใกล้ๆตลิ่งเนี่ยไม่เห็น
เออเออ
อืม
มันต้องว่ายทำให้น้ำ กระเพื่อมอยู่เสมอ
กระเพื่อม
อืม
อืม
คนถึงจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้น
อืม
นั้นแล้ว
เราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
เราก็ ไม่หยุดคิด
อืม
อืมค่ะ
เราต้องไม่หยุดคิดแล้วแล้วแล้วไม่หยุดพัฒนา
อ่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่นายโย่งพัฒนาก็คือพยายามหาจุดแตกต่าง
ค่ะ
ก็คือนำเอาศิลปะพื้นบ้านนี่แหละเอามานำเสนอก็คือเพลงฉ่อยเอามาเอ่อผสมผสานกับการแสดงตลกอย่างไร
อืม ค่ะ
จริงๆมันติดมาจาก ติดมาอยู่เรื่อยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอย่างว่านะก็มาใช้มาเรื่อยแต่มันถูกอย่างอื่นเบียดบังอยู่
ตั้งแต่ปสี่ ค่ะ
ค่ะ
มาเล่นตลกผมก็เอาเพลงฉ่อยมามามาร้องด้วยนะ
อืม
ร้องตั้งนานแล้วร้องตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาเล่นตลกเลยอะ
อืม อ่า
ตัวผมเองเนี่ย
อืมอืม
ค่ะ
แต่คนก็ไม่ได้คิดว่านี่มันคือเพลงฉ่อย
อืม
อืม
เอ่อก็คิดว่าเล่นตลกเอาอะไรมาร้องก็ไม่รู้ให้ตลกไป
อืมอืมอืม
อ่า
มาทอล์กโชว์เพลงฉ่อยก็มีอยู่ในทอล์กโชว์
ค่ะ
เพลงพื้นบ้านก็มีอยู่ในทอล์กโชว์แต่มันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อืม ค่ะค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะ
อืม
แล้วทุกวันนี้ล่ะฮะทุกวันนี้ได้ได้มีพื้นที่สำหรับเพลงฉ่อยเยอะขึ้น
ที่ ค่ะ
ที่มาของความเยอะก็คือตอนนั้นผมทอล์กโชว์คณะก็ไม่ไม่ค่อยมีงานอะไร
ค่ะ
อืม
กันก็ดึงน้านง มามามาไปกับทอล์กโชว์เรารับคนเดียวแต่เอาเพื่อนไปด้วย
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะเข้านะเข้าเอ๊ะน้าพวงล่ะ
อ่า
ก็เอาน้าพวงมาด้วยก็กลายเป็นสามคน
สามน้าเนี่ยนะคะ
อ่า
ไปทอล์กโชว์และในทอล์กโชว์ก็จะมีเพลงฉ่อยอยู่ด้วย
อืม
อ่า
ค่ะ
อ่าแล้วก็เราก็มาคุยกันว่าเอ๊ะเพลงฉ่อยเนี่ย มันน่าจะมาแต่งแบบคุยกันเหมือนทอล์กกันเลยแต่เป็นเนื้อ
อืม
เหมือนคุยกันแต่ใช้เป็นเพลง
เพลงฉ่อยมันเป็นมุก
อ่า
ฉ่อยอ่า
เป็นมุกมาตบมุกอยู่ในเพลงฉ่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เพลงฉ่อยเมื่อก่อนที่เราเห็นภาพก็คือผู้หญิงกับผู้ชายคนละฝ่ายคนละสี่หรือ
ค่ะ
อ่า
คนละ
อ่
ใช่ค่ะ
สาม
า
ยืนอยู่แล้วก็
แล้วก็โต้
แล้วก็
ผัดกันออก
คารมกัน
ร้อง
มาโต้กันแก้แก้กันจีบด่าทอจีบกันอะไรกันเงี้ย
ค่ะ
อืม
อืม
ออ
ค่ะ
พอดีอะไรคุณพระช่วยเขาจัดคอนเสิร์ตเขาก็เลยเห็นตรงนี้ไม่รู้ใครแอบมาเห็น
ค่ะ
ไม่รู้ใครแอบมาเห็นเขาก็เลยโทรมาหาผมบอกว่าให้ไปแสดงในคอนเสิร์ต
อืม
อืม
ใหญ่ของคุณพระแต่มันจะเป็นช่วงเล็ก
ค่ะ ค่ะ
อืม
ๆเอ่อเป็นหน้าม่าน
อืม
หน้าม่านเราเข้าใจละเพราะว่าเรา นึกถึงว่าอ๋อ
อ่าอยู่ลิเกมาก่อน
อ่า
แบบอ๋อแบบเหมือนละครเวทีเมื่อก่อนที่เขา
อ่
ใช
เล่าให้ฟังว่า
า
่
พอเขาจะเปลี่ยนฉากก็มีหน้าม่านมา
จะมีหน้าม่าน
ค่ะ
แสดงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเป็นเป็นขัดตาทับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ขัดตาทับคือขั้นเวลาก็ไปเล่น
ค่ะ
ปรากฏว่าได้ผลตอบรับค่อนข้าง
ดีมากดีมากเลย
จริงๆแล้วดีมากเลยเพราะเพราะนั้นไม่ได้มีโอกาสไปดูสดนะคะจะดูเป็นแบบว่า วีเอ่อ ดีวีดีอาค่ะดูบนรถตู้กันเวลาเราเดินทาง
ดีวีดีนะอ่ามีมี ครับ
อ่าฮะฮะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยหลังจากงานนั้นแล้วเขาก็โทรมาอีก
ค่ะ
อืม
สักสองสามเดือนเขาโทรมานายโย่งอยากให้สามน้าเนี่ย
ค่ะ
มาอยู่ในรายการสักช่วงหนึ่ง
อืม
อืม
เป็นรายการจำอวดหน้าม่านดีใจมากความดีใจของเราคือเราได้มีโอกาสนำเสนอในสิ่งที่อยู่ในตัวเรา
อื
ค่
และเรารักมาตลอด
ค่ะ
อืม
มีพื้นที่ให้เขา
มี แล้วใช่
อา
เขามีพื้นที่แล้วอะไรเงี้ยผมดีใจมาก
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะไม่ไม่ไม่พูดเฉพาะว่าผู้ที่เคยฟัง
อืม ค่ะ
เด็กวัยรุ่นคนยุคใหม่ปัจจุบันก็จะรู้จักเพลงฉ่อยมากขึ้นแต่มีหลายคนที่ยังนึกไม่ออก
อา ค่ะ เออ
มันทำนองแบบไหนร้องอย่างไร
ค่ะ
ปิดเบรกนี้รบกวนนายโย่งช่วยร้องเพลงฉ่อยให้สักหน่อย
อ๋อจะจะจะ อ๋อจะเป็นเบรก
จะได้ไหม
เออเออเออเอยจะลองบรรเลงเป็นเพลงฉ่อย ฟังถนัดชัดถ้อยก็ภาษาไทยมีสองงามสองแง่แก่กันเป็นปลอกให้คุณดูหัวเราะกันจนน้ำตาไหลมีดีเด็ดเผ็ดร้อนมีทีเด็ดเผ็ดร้อนย้อนเป็นระยะ หักคอรอจังหวะเว้นวรรคไว้ให้ผู้ชมรู้สึกนึกกันเอาเองเป็นคำคมคลื่นเพลงช่วยผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
อ
เออประมาณนี้
ก็จะไป
า
ฮะ
ฟังดูสุภาพดีไง
สุภาพค่ะยังสุภาพอยู่
สุภาพ แต่อ่าแต่จริงๆแล้วในการเล่นจริงๆแล้วมันจะต้องแบบ
แต่ว่าไอ้ตรงหักคอ มีสอง
คำ สองแง่สามง่าม
เมื่อก่อนมีสองแง่ว่าไอ้คำว่าหักคอรอจังหวะนี่ก็คือไอ้ช่วงสองง่ามสองแง่นี่แหละอ่าบา
อา
เออ
งทีเขาไม่ร้องคำ
อืม
เว้นวรรค
คำที่มันเว้นวรรคไว้ให้คนดูรู้สึกนึกเอาเอง
คิดเอาเองอ
อ่าอันนี้คือเสน่
อ่า
า
ห์ของเพลงฉ่อย
ครับครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้พักกันครู่หนึ่งก่อนดีกว่ากลับมาช่วงหน้ามาคุยกันต่อกำลังสนุกเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยเพนนีแพดแผ่นลดอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อหรืออาการปวดเมื่อยนำเข้าโดยบริษัทไทยยูเรคาเมดิคอลจำกัดโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่